อาจารย์พี่น้องหลังที่สองหล่นกันจ้ะ
หลังที่สองครับพี่น้อง จะมีตัวไหมอุ้ยเนี่ยไปเห็นดำๆนะแซม
มีหยังละบ่าวขอน
กุ้ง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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
กุ้งไงกุ้งไงอุ้ย
ว้ายกุ้งใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้อง
สองสองสองเลย นั่น
บ่าวคอนมาใกล้เนี่ย
สองตัวสวยๆอือ
กุ้ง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 อุ้ยว้าว ปลาซิว รุ่นหลังนี่จ้ะพี่น้อง
รุ่นหลังนี่ เราหันถือปลาซิวเนาะ
จ้า
อันนี้ถือว่า
เอาเบิ่งหลังนี่
จุ๊บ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 
หล่นน้ำกันจ้ะ
เนี่ยเห็นสีดำๆเลยไหมแซม
เป็นหยัง
มันแม่นแล้วบ่ น่าเอ้ย
ว้าย
ปาติโถพี่น้อง thank you thank you โอ้ย
อุ้ยพออีกแล้วจ้ะ
ปาดรุ่นนี้สองตัว
ตัวใหญ่แฮะ
หลังนี่ดีกูหมูบ่ โอ้แต่ตุ่มบ่ขาดที่ใกล้อยู่ไม่แซมเนาะ
เนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพญาแม่ใหญ่ลุงป่านะเบอร์สุขุทุกคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศเราต่างประเทศครับผมมาพบกันกับบ่าวคอนแม่แซมครับผม
มาพบกันในเสาร์วันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้ก็พี่น้องมายามตุ่มคือเก่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
มื้อนี้ใส่สองไม้ครับพี่น้องใส่ทั้งหน้าเขื่อนกละกับหมองเก่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ไปลุ้นน้ำกันมาครับวันนี้ว่าสองไม้สีโศกสีมันมาครับผมกับบรรยากาศดีๆครับพี่น้อง แดดออกแต่เช้าๆเลยครับผม รับชมบรรยากาศไปน้ำกันครับ
จ้าพี่น้อง โอ้ย
ครับไม้แหลกเข้าอยู่หน้าเขื่อนเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นน้ำกันมาครับวันนี้ว่าสิมันปานใด สิได้ปนบ่
ไปมาคอนลงไปก่อน
ทางกระลงย่างยาก ครับ
บรรยากาศดีดีจ้านาเขื่อน
ไปลุ้นกันล้างแหลกมัน
แสงสีทอง
แหกมัน ตัววะ
อาเบิ้งบาคอน เขายืนอยู่เทิงผีก่อน ฮึ นี่ยังอะบาคอน โอ้ปลาซิว อ่ะหลังแหลกถือปลาซิวจ้ะ
ปลาซิว
อาจารย์พี่น้องหลังที่สองหล่นกันจ้ะ
หลังที่สองครับพี่น้อง จะมีตัวไหมอุ้ยเนี่ยไปเห็นดำๆนะแซม
มีหยังละบาขอน
กุ้ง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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
กุ้งไงกุ้งไงอุ้ย
ว้ายกุ้งใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้อง
สองสองสองเลย นั่น
บาคอนไม่ไกลเนี่ย
สองตัวสวยๆอุ้ยมันละบาดเลย
กุ้ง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 อุ้ย มาแล้วจ้ะพี่น้องกุ้งล็อบสเตอร์ใหญ่จ้ะพุ่นนะพุ่นนะ
โอ้โห
โตเพิ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
อ่ะบาคอนเอาออก
อุ้ยเอาใส่ถุงนี่แล้วแม่แซม มันนี่พาคอนขึ้นว่าสิมันกุ้งไงเอาถุงไงมา
จับดีๆเดี๋ยวบาคอนยกขึ้นมาให้เบิ่งน้ำเนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง
เป็นกุ้งแม่น้ำเนาะกุ้งเขื่อน ปีกายพอคอนได้จักตัวหาหกตัว ปีนี้ก็ลองมาทดสอบน้ำ
นี่ตัวนี้ได้บาคอน อ่า
เข้าคู่เลยเฮ้ย้
อุ ย
มันละสองตัว
มาแล้วมาแล้วสองสองสอง
เฮ้ย
ไปไปหล่นอีกหลังไหมจ้ะ
เดี๋ยวบอกคอนใส่อีกก่อน
ใส่ไปอีกบ่
ข้ามันยำเก่า
อืออ่ะ
ปั๊บ
ใส่ลงไปอีกจ้ะพี่น้อง
ไปหลุนล้างคุณอีก
หลุนน้ำกันหลังนี้จ้ะพี่น้อง
หลังนี้สิเป็นจังได
ว่าจะหมานบ่ถ้าเพิ่นถือกนี่เพิ่นสิหูซึกเลยเด้ อ้าว
เนี่ย
อิหยังบ่คอนนะ
ปลาบู
ว้านึกว่าตะกุ้ง
<laughs> สองคือกัน
ปลาบูสองอ้าวมันคือหมานแถบมันนี้
อะ ปลาบูปลาบู
หมานสองแห่ง
เข้าสองเข้าคู่
ปลาบู ปลาบูนี่มีประโยชน์หลายอย่างเลยจ้ะเอาไปดูด ฝุ่นกินลูกน้ำก็ได้
แม่นฮะ เรียบร้อยแล้ว
อ่าไปหลังต่อไป
เป็นยังไงหลังนี้
มีบ่มีบ่ หลังนี้บ่ถือเนาะ
นั่นนี่ว่ามีพ่อโตครับเพื่อน เบิ่งหลังนี้น้ำกันครับผมเห็นปลาซิวลอยเลยไหมแซม
น่าจะถือปลาซิวมันบ่
อู้แรงลงแซวเลย โอ
ว้าว
้
ปลาซิวคือโตงามแถบานนี้
แตกสุดๆเลย
โอ้ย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 บางเนี่ยแต่อันซ่อนนะพ่อจ้ะ
โอ้
เนาะ
ฮะ ขอผ้าแล้วขอต้าแล้ว
ปลาซิวก็โตงามงามเลยปลาซิวหางเหลืองสำตัวนี้บะคอน
ปลาซิวหางเหลือง
อุ้ย หลังเดียวพอหมกเลยอะ
มกแสบ
เด็กหมูเพิ่นหางเหลือง
ลังแหลกเลยบ่หลาย ลังนี่ถือกหลาย
พุ่นน่ะจ้ะพี่น้องแต่อันซ่อนเนาะ หางเหลืองดำ
อ่า ไปลุ้นน้ำกันอีก
รุ่นหลังนี่จ้ะพี่น้อง
ลุ้นลังนี่ เราหันถือปลาซิวเนาะ
จ้า
อันนี้ถือว่า
เอาเบิ่งหลังนี่
จุบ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 
รุ่นน้ำกันจ้ะ
แม่เห็นสีดำๆเลยแม่แซม
เป็นยัง
มันแม่นแล้วบ่ น่าเอ้ย
ว้าย
ปาติโถพี่น้อง thank you thank you โอ้ย
อุ้ยพออีกแล้วจ้า
ปาดรุ่นนี้สองตัวโล
ตัวใหญ่แห้งบาคอนเอาขึ้นมาพี่
โอ้ย
อุ้ยบ่คืนว่าสีมาน
เรื่องจริงผ่านจอมันวะ
ฮา จ้ะพี่น้อง
ยังสิใหญ่คักเถอะไปเสียบบาน
พี่น้องจ้าตัวบักใหญ่เลยจ้าอ่ะบาคอนเอาออกมาให้พี่น้องเขาเบิ่งนำ
เกือบพอแขน โอ้ยคักคักแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลองเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิมานบ่
แม่น ปีนี้แห้งใหญ่กว่าปีไก่
โอ
ปาด้
ย
เป็นตาอันสอนแห้ง
เราก็เคยเห็นแต่กุ้งทะเลเนาะบาคอนเนาะ
กุ้ง แม่น
โอ้
วันนี้มี
ย
กุ้งมังกรสดเด็ด
กุ้งมังกร
เฮ้ยพูด
ป๊าดจ้ะพี่น้อง
โอ้ย
เอาดีๆได้บ่าวคอนลงน้ำเด้
หากินยากเออ เดี๋ยวครับตัวนี้
เขาเป็นครูอีกแล้ว
เขาคู่
พูนะจ้า
นี่ ติ๊บตับติ๊บตับ โอ้ย
ปีกายนี่เนาะหนึ่งอ้วนอ้วนเนาะเหนือเพิ่นหลายจ้ะพี่น้อง
หนู เนี่ยเนี่ยอะไร ฮะ สี่ตัวส่วยๆแล้ว
นั น ไปจ้าไปลุ้นหลังไหม อ่ะหลังนี่จ้า
โอ้พี่น้องคนเศร้าเบิ่งบ่
ไปแต่ประมาณแท้
ห่วย
อ้าว
โอ้ยปลาบูแม่นอีก
ปลาบูปลาบูจ้ะ
บูบูทองสองอีก
แพ็คคู่อีกแล้ว
ก็ไปต้มสม กวัก บูทอง
นี่
ปลาบูปลาเนื้อหลาย อู้ ล้างมันกันครับผม มันคือขาวจานพานเนี่ยปลาซิว ปูแถว
น่าจะเป็นปลาซิว ว้าว
ยังไงไม่ใช่ บู
บูอีกแล้ว
บูอีกสอง
บาดนึกว่าแต่อันกุ้งเนาะ
โอ้ยจะได้เป็นโล่ได้บูห้องนี่
บูอีกสองตัว ใส่ถุงใส่ถุง คือเขาเป็นคู่เป็นคู่ใช่ไหมนี่
มักคู่
ปลาซิวได้เป็นจังได
เทใส่ติกเลยปลาซิว คนในโมกอู้อาหารเขาเกิดแล้วมัน อาหารเกิดแล้ว
ปลาหางเหลือง
ไม้ที่สองเนาะอุ้ยคือขาดตรงไงใช่ปลาไหลว่าออก
ไม้กุ้ง โอ้ยกุ้งก็ออก
โอ้ขาดตรงไงแฮะ
มีปะ
มีอยู่บ่หลายไปไปหลุด
อุ้ย
กันหลังต่อไปผูกคู่ออกแก้วเลย หลุดกันหลังต่อไป เยียนไงใช่ไหม
หลังนี่ บ่แม่น ตุ่มขาดพี่น้องเอ้ย ตุ่มบ่าวคอนขาดหมดเลย นี่เด้หลังนี้ มามาบ่าวคอน หากินแต่ละมื้อกับมื้อมานมื้อบ่มานเด้อจ้า มาเบิ่งหลังนี้จ้ะ
เอียนหมุนออกว่า หูจุงป้องเลย
อืม กุ้งออกเบิดเลย สวดอยู่สวดอยู่ ไสล่ะ
โอ้เต้นออกก็มีหกเจ็ดโตบ่ถือบ่มัน
อุ้ย
เบิดเลยกุ้ง
คือจะเบิดไว้สิ บ่ทันเบิด ใส่บ่ถูกหม้องบ่ สงสัยใส่บ่ถูกหม้องเด้บ่าวคอน ฮะหลังนี้จ้ะพี่น้อง เห็นแล้วเห็นปูตัวหนึ่ง กำลังไต่งมงมอยู่ สอง ปูสองล่ะ ปูสองตัว ป๊าด
อืมหลังนี่คืออยู่
สามสี่บาดนี้ปู
คืออยู่คืออยู่ เอาเงือเขาออกก่อน เต้นสวดๆเลยหลังนี่
มา
อืมโอ้ต้นอยู่
คือแล้วคือแล้ว
ต้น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  โอ้บ่ บ่คือในเขื่อนเลยเนาะ เขื่อนกุ้งตัวใหญ่โลด
ตัวใหญ่แต่เพิ่นก็บ่ได้ค่อยเข้าปานใดเดะ
อ่ะเรียบร้อย ตรวจสอบว่าหลังนี่
สวดสวดสวดอุ๊ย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 
โอ้ขาดด้วยกัน ยังล่ะ
อ้าวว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 ้าว
ขาดแต่ ยังล่ะกุ้งบ่ ทั้งกุ้งทั้งปลามันโอ้ย
ปลาหอยกุ้ง
เลือกหอยออกก่อน
ปลาซิวหางแดงตัวนี้
เป็นน้ำหลังคุณบ่หลังเขาไหลเขาไหล
อยู่ในเขื่อนหางเหลืองเนาะ
แม่น หางเหลืองหางแดง
หลังถือหลังบอแล้วบ่าวคอน
โอ้คู่เบิดล่ะ
เดี๋ยวสั่นแห้งเลยเด้อล่ะ
ตุ่มขาดขนาดเลย ไปเข้าๆเลย
น่า
เรียบร้อย เป็นได้ลังนี่อู้เต้นอยู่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 
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ นั่นอ้าว มานซิวมานกุ้งคือเก่า
มันลง เป็นขาวๆเลยนี่แต่ตัวใหญ่
เขาใส่หมื้อนั้นคือจั่งบ่มีสิวเนาะ
เนาะ เริ่มเป็นกินอาหารละ ที่หลังตัว เป็นตาสะอ่อนเนี่ย
เนาะ
ก่อยเต้นดงเด้งดงเด้งเลย
ป่ะ ต่ออีกหลังใหม่ ยังจักหลังละบ่คอน
ยังอยู่หลายหลังอยู่
ไป
อยู่ในหลังอุ้ย
หอยโตดโปด
อุ้ยขาดปองไงเลยผม คือดอกขาดปองไงปะนี้
บู
เนื้อเบิดเลย
กะมานอยู่เด้อล่ะนั่นก็ได้แน่อยู่ ถือกุ้งแน่อยู่ตัวกับปู
ไม่ที่ละขาดปอง อาถึงอีกแล้วป่ะ
คือจั่งซ่อมล่ะ
เอียนอีกแล้วป่ะ ตุ่มกับท่านมาเนาะ ปฏิบัติมาหอดว่านโมแมน
มันนี่ละ
เมื่อนี้ขึ้นมา ฮะ
อ้าว
เนี่ย โอ้ยมีแต่ดาวอังคาร
นี่แต่
บ่ถือเลยหลังนี่ขาดลายแห่ง
ได้ปูสองตัวเนาะ
ไป ไปหลุนกันหลังคุณ
ไป
ยังอีกไกลเติบอยู่
บ่ พอละจ้ะพี่น้อง คลองเขื่อนยาวไปเลย
ที่ได้สายตีงบ่
มิดจีรี
ยุบยุบยำยับบ่ เฮ้ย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 
อ่ะหลังนี้ก็ดีอยู่บ่ขาด
นี่หลังบ่ขาดมันสีโลดหลังบ่ขาดมันยังสีโลด
ว้าว นั่น
ถ้าบ่ขาดได้เรื่อง เมื่อกี้ล่ะผม
นอโอ้ย
แต่ตัวถ้าบ่ขาด
แก่มือไหมเด้อบ่าวคอนเอ้ย
เดี๋ยวตุ่มเพิ่นมาใหม่ก่อน
มาสองได้ปุ่นนี่มื้อนี้
คือว่ามาตอนค่ำ
แน่ละจ้ะหลังนี้เนาะ หยดโยดเลย
ผู้เฮ็ดปลาจอมเป็นน้องไม่แซ่บเนาะ
แม่
เฮ็ดปลาจอมโอ้ย กินแซ่บแห้งเลยนี่ ใส่กุ้งใส่ปลาซิว
ข้าวเห็ดหวยสวยอยู่เนาะ
โอ้ยคักเนาะ
ปลาใหม่ๆสดๆ
ปลาลาปลาลาปลาจอม ขาดอีกแล้วหลังนี้
เป็นเสเส อ๋อกระไดแน่อยู่ตัวล่า
อยู่บ่ได้
ถืออยู่
ขาดคือเก่า
ถือปูถือปลาเหมือนเดิม อ่า
อืม เรียบร้อย
ฮะมาคน เก็บเล็กผสมหน่อยไปจ้ะ หลายหลังก็สิได้ก่อยเองเฮ้ยหลังนี้ก็สวดจัดอยู่
นักตึงๆ
อ่า
อืม
ถูกหลังตรงมีอัน หอยกระปูเนาะ
<laughs>
อ่อนซ่อนตัวกุ้งเด้อจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะตัวเพิ่นแหม่
บีบบักนาวโรยลงไป
อ๋อ
ก่อยเต็นลงเด้งลงเด้ง
เฮ็ดเมนูอื่นก็บ่ค่อยแซ่บคือก้อยเต้นเนาะ
เอา ก่อยเต็น ทอดกรอบ หลังสุดท้ายท้ายสุดสุดสุด ดีใจเนาะหลังสุดท้าย
มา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 
โอ้เห็นปูสอง อุ้ยยังล่ะ
อุ้ยปลาไหล
ปลาไหลปลา ไหลแบบนี้พ่อแม่นไหลงูดิน
บ่แม่น ว้าย
เอาคอนออกก่อนปลาหลังสุดท้ายคือหมานคักสบานนี่
บ่แม่นละจ้ะพี่น้อง
เอาออกก่อน งูนี่บ่มีพิษเด้อครับผม บ่ได้เล่นมาก่อน ปงน้ำไป
ไปไป เอ้ย ไปไปเบิ่งไกลๆบัดนี้เฮา
งูบ่มีพิษ
บ่กล้าเข้าใกล้
เห็นไหมแปะ คือลายไว้หลังนี่ไม่แซม
น้ออ้าวเบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง มานกูโมเลยหลังนี่
เนาะหลังสุดท้าย
มีทุกอย่างเด้ กุ้งหอยปูปลา
<laughs> พูด มึงเปลี่ยนละหลังสุดท้าย
ปาด
หลังนี่ดีกูหมูบ่ โอ้แต่ตุ่มบ่ขาดสิใกล้อยู่ไม่แซมเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวก็แก้มือใหม่ตุ่มมาก่อน
เทเลย
เต็มติ๊กเลยบ่จาก ถัง
คุณนะจ๊ะปู กุ้ง โอ
เอ้ย
้ ย
หัวสัตว์
ออกไปแล้ว
ไปเรียบร้อยแล้วไปเบิ่งผลงาน
ไปจ้าพี่น้องไปเบิ่งผลงาน ใส่ตุ่มน้ำเบาคอนนะจ้า คุณนะ
มามามาครับ thank you เลยมื้อนี้บ่อยากสิพากครับพี่น้องสุดยอด
กันน้ำ
แห่งความหมานความอลังการมื้อนี้ อุ้ยพี่น้อง
กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่เด้อครับพี่น้องกุ้งใหญ่ผมเฮ้ยใหญ่อีหลีได้สี่ตัวครับผมมื้อนี้ กุ้งใหญ่สี่ตัว
กุ้งหยังบ่คอน
ตัวว่าตัวนี้
กุ้งกุลาบ่หรือกุ้งล็อบสเตอร์
โอ้โห พูนครับพี่น้องเต็มมือ
ตั้งชื่อเอาเอง
ประมาณครึ่งกิโลอยู่สี่ตัว ปลาบูห่อได้หก อู้หมานคักเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
กุ้งนี่ตัวใหญ่พี่น้องโอ้ยเหนือหลายเด้นี่
อ่ามาทางนี้บัดนี้
นี่ มาทางนี้กับปูกับกุ้งคือเก่าครับผมกับปลาเนาะ
จ้า
ความมานเฮามันได้หลายอย่างครับผมแนวอยู่แนวกินเฮา กุ้งฝอยกุ้งเต้นกุ้งใหญ่ปลาบูโอ้ยครบเครื่องหมานสุดๆครับมื้อนี้ ถือว่าความหมานของเฮากับ พ่ออยู่ได้กินครับผม บอกคอนแม่แซ่บก็ขอบอกพระคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับเนาะบ่าวคอนไปแซมขอฝากอีกครับคลิปหนึงครับฝากพญาแม่ใหญ่ลุงปานาเบิดสุขูทุกคนครับรัวน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลุยสานในเด้อครับเพราะบ่าวคอนลุยสานมันแรงใจคลิปต่อไปครับคลิปหน้ามาลุ้นกันไหมครับบ่าวคอนไปใส่ครับคลิปนี้ขอยุบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สุดยอด